อะไรขึ้นครับ โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อเลย
มัน
ปาด
ที่คุณต้องใช้คือ
โอ้
ทางพงครับ
งานห้องน้ำครับ
งาน
นะ
อืม
ห้องน้ำ ข้ามข้ามไม่ได้
มาแล้วนะ
ขุดน้ำบอกอสาลาพี่น้อง
มาแล้วนะ มาแล้วนั่นน่ะ
นี่เดี๋ยวคลิปต่อไปครับผมครับ
อืม งานต่อไปน่ะ
นี่เอา
ครับผมมีอะไรครับ
พี่น้องมารวมตัวกันแล้วอยากจะสอบถาม
ครับ เรื่องอะไรครับ
โอเคเปล่าเราโอเคไหมนั่นน่ะ
มีคน
กล้องผมเห็นไหมครับ
ทำห้องน้ำเราโอเคไหม
คนหรือเปล่า
ครับคนครับ
ที่เอาไปพูด
ว่า
ว่าพวกเราเป็นทาสรับใช้
น่ะ
ครับผม
อ่าเป็น ยูทูปข้างไข่ เลียไข่ เกาะลุงเกาะป้าแดก
ไอ้บ้า มันจะไปเลียไข่ได้ไงไข่มีเปลือกไปเลียไงวะ
อ่าแล้วในถ้าอู้ในมีความ
ประหยัด
อยากก็ปอกเปลือกก่อน
รู้สึกอย่างไร
ค่อยกิน
อ่า
เอาไข่มาเดี๋ยวผมจะเลียให้ดู
อ่า แล้วเป็นทาสรับใช้
เอาไข่ไก่นะ
แล้วอยากจะสอบถามใน
ครับผม
รู้สึกยังไงที่มาอยู่กับลุงพลป้าแตน
ข่อยก็สิเว่าคำเดียวเสือกหยังน้ำ
อ่า อยากอย่างนั้นมั่งชีวิตกูแม่นบ่
เสือกหยังน้ำกู
เรียกว่าเหนื่อยครับ
อ่า
อืม
แม่นบ่
อ่า
ที่เป็นหยังก็เรื่องของกูล่ะ
อ่า นะ พี่น้อง
ยากว่ะ
เข้าใจแน่เด้อพี่น้องนะ
ยากก็มีในจานนั่น
โอ้ปิดหน้าปิดตาแต่เนาะ
อย่าเอาไป เดี๋ยวมันสิถึกแขวน
กันเว้าในใส่หน้ากากแล้วเนาะโอ้
ครับ
โอ้โห
เดี๋ยวมันสิถึกแขวนนะฮะ
ถอดหน้ากากได้แล้ว นานแล้ว
นี่นะ
อันนี้
เออ
คนจริงมันต้องผมนะฮะ
เออ
FC นะ
ของจริงของจริง
เข้าใจบ่ผู้ที่เว้าน่ะ
นี่ยินบ่หูนะ
เออนี่บ่หูน่ะ นะ นะ อีหยังล่ะบัดนี้
แล้วทีนี้
นะ
ดี
ป้าต้อย
หืม
บอกคนนี้กูมาอยู่นี่พ่อกูยังบ่ได้ให้ได้ว่าสิ
มันยากหยังกับมึงเดี๋ยวนี้นะ
อ่า ผู้ใดวะ
ขนาดพ่อกูกับแม่กูยังไม่เออ
เออหันไปทางอื่นหันไปทางอื่น
โอ้
นี่
ขนาดพ่อกูกับแม่กูยังไม่พูดเลย
มึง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 มาทางนี้อะเดี๋ยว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 ของขึ้น
นะครับ แล้วมึงเป็นใครมามึงจะมาเจ้ากี้เจ้าการอะไรกับชีวิตพวกกู
อืม
นะโหไอ้ซ่านอ่ะ
อ่า
สวัสดีครับ
อ่า
ก่อนไปทิ้งท้ายอีก
บ่บายความครับ
อวยพรหน่อยครับ
ไปกันหมดแล้วบัดนี้ เปิดดากอาลาดหมดเลย
ถามจบแล้วบ่
ไปแล้ว
โอ้ไปแล้วบ่บัดนี้ โอ
ครับ
้
ก็ต้องได้ตัดอีกนี่
ยเนาะ
งานนี้นะ
หืม
มันมาหลาย อิ่มแล้วบ่ อิ่มแล้ว อืมครึ่งครึ่งชั่วโมงครึ่งนาทีอยู่
งานนี้อาจจะมีคนคอยาวเพิ่มอีกหนึ่ง
ครึ่งนาที ใครครับ
นะฮะ คนนี้แหละ
มันเป็นกระเดียงคือที่คอยาว
อาจ อาจจะยาวเพิ่มอีกนิดนึง
คลิปนี้ขอดิ้งๆหน่อย
อืม
นะ
อืม
คออาจจะยาวเพิ่มขึ้นมา ตอนนี้ลุงก็กำลังอ่า
โอ้ยพุ่นน่ะ
ตำม่วง
กำลัง
ตำม่วง
กินทั้งตำมะม่วงแล้วก็
กิน สิ่งที่กำลังจะทดสอบห้องน้ำใหม่
อืม
อืม
อืมว่ามันจะได้ขี่ท่านอยู่บ่ฮะ
อืม
บ่ท่านหรอกเนาะ
ท่านครับ
ทันบ่ได้
คันบ่อ่านไว้
เป็นอาทิตย์บ่เนาะ
คันบ่อ่านไว้
โอ้ยมีได้เป็นอาทิตย์ก็ได้อยู่ได้ล่ะ
เจ้าเคยบ่
โอ้โฮ
เคยอาทิตย์หนึ่งนะเกือบอยู่บ่ได้
อืมเจ้าไปเฮ็ดจั่งใด
มันกินยาคลายเส้นหลายโพด
อือหือนะฮะ
ผู้หญิงนะเอาไปกินน้อยผู้หญิงนี่
โอ้
กินบ่อดิศรนี่เอาไปกินหน่อย
ถั่วแปบ
ครับอืม
เพิ่นนั่งเฝ้าอยู่ตั้งแต่เช้าแล้วได้ลุง
ฮะ
อืม
เพิ่นนั่งเฝ้าอยู่ตั้งแต่เช้าแล้วเด้
เออคือบ่ไปกินนะ
แล้วเขาก็
มันก็สิรับไว้เกรงใจลุงนั่นล่ะ
บ่กล้ากินบ่ อ่านี่โอ้เป็นตาแซ่บเท่านั้นนะ
สรุปก็คือข่อยมานี่มีอิหยังนี่
นี่
มันไม่หยัง
เขามีหยังเพิ่นถามว่าอยู่กับลุงน่ะเหนื่อยไหม
นอมาไปนี่นอก ขยับรถมา
ประเด็นน่ะนะ
อ่า
หัวข้อหลักเลยนะ
หัวข้อหลักนะ
โอ
เหนื่อยไหมอยู่กับลุงอ่ะ
้ มันก็โอเคด้วยล่ะ ดีกว่านอนเว้น
เนาะ
คันนอนเว้นก็ปานนี้ก็คือสิ ได้แต่นอนเว้นนั่นล่ะ
อืม
บ่ได้หยังดอก
แต่ทางพงเพิ่นว่าเอาจักย่างหยังนำข่อยเนาะเพิ่นว่า
ข้อยว่ามันก็ไคกว่า อันไปดำนาอยู่ดอกหวะ
แม่นบ่
เออ
อยู่กับลุงอะนะ
เออ
เออลางเทื่อก็มีห่มแหน่มีแดดแหน่
ครับผม
เออ มันก็บ่ได้ตากแดดคือดำนาเนาะ
แม่น แม่น
อืม เจ้าก็คือคือข่อยเนาะ
อืมเอ้าจั่งใดก็แล้วแต่นะ ฝากนะ ผลิตภัณฑ์นะกับ TP Coffee นะที่โอ้ย ลิ้นพันกัน <laughs> TP Coffee
มาเบอร์โทรศัพท์
ศูนย์เก้าสองเจ็ดเก้าสี่เจ็ดห้าสองหก
อืม
สุดท้ายนี้ อย่าตัดออกเด้อ
โอ้
โอ้ย แถมดอกนี่ แถม
อ๋อ
ตดพี่น้องเอ้ยอย่าให้นี่ เออว่าดีแล้วอย่าให้นี่นี่เหม็นขนาด
เห็นแต่หน้าผากเจ้า เห็นแต่หน้าผาก
อ่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม